มีงบ ห้าพันเก้าร้อย แต่อยากได้มือหนึ่งสักเครื่อง ตามมาดูกันเลยค่ะ ว้าว งบ ห้าพันเก้าร้อย ได้ทั้ง iPhone สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก หรือจะเป็น iPad Gen เก้า Gen สิบ ราคาดาวน์เริ่มต้นเท่ากันเลยค่ะ ผ่อนก็ง่าย สบายๆ iPad เริ่มต้นผ่อนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ iPhone เริ่มต้นผ่อนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาทค่ะ อาชีพอิสระไม่ใช้บัตรเครดิต ติดบูโรก็ผ่อนได้ ลงทะเบียนใช้บัตรประชาชนแนบกับ statement ก็พอค่ะ แล้วก็วางดาวน์วันนี้ยังไม่ต้องเริ่มผ่อนนะคะ เริ่มผ่อนอีกทีเดือนหน้าได้เลยค่ะ แล้วใครที่สงสัยว่าตอนนี้ออก iPhone iPad พร้อมกันได้ไหม ต้องบอกว่ายังไม่ได้นะคะ หนึ่งบัตรประชาชนต่อ หนึ่ง สัญญาค่ะ ถ้าอยากได้บริการที่ดีกว่านี้ อย่าลืมกดติดตาม ufriend ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆค่ะ สำหรับใครที่หาร้านผ่อน iPhone ที่เชื่อถือได้ ง่าย ไว ชัวร์และใช้บัตรประชาชนใบเดียวมาที่ ufriend เลยค่ะ ได้เครื่องแท้ชัวร์ ถ้าไม่เชื่อใคร ให้เชื่อเรา มาผ่อน iPhone กับเพื่อนที่รู้ใจที่ ufriend สิคะ ทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลย